ทรงเป็นพ่อในดวงใจ ของไทยรัฐ เจิดจรัส สาดแสงแห่งศรัทธา ทรงเป็นน้ำดับไฟ ป้องภัยเพศ คอยปกเกตคุ้มเกล้าเฝ้ารักษา ประเทืองราชบำรุงรัฐให้วัฒนา พระเมตตาเปี่ยมล้นพ้นรำพัน เป็นหลักชัยในยามสยามอับ พระระงับดับเหตุทั่วเขตขัน ไฟที่ลามร้อนรุ่มสุมใส่กัน ดับลงพลัน ด้วยเดชะพระบารมี
เห็นเหรอ
ประนมกรน้อมเกล้าลงกราบบาท มหาราชบุษบงพระทรงศรี ขอพระองค์ทรงอยู่ คู่ธานี
อะไร
ทั้งตรีเปรมเกษมองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนพรีเมียนคิด อาจารย์นิคมกรสุผลผู้ประพันธ์ ครับเดี๋ยวเตรียมร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะฮะแล้วก็